สวัสดีค่ะลูกเพจ ตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่มูลนิธิสว่างราษฎร์ศรัทธาธรรมสถานนะคะ ก็ในวันนี้นะคะเพจอีจันเราก็ส่งทีมข่าวมาทั้งหมด2ทีมใหญ่นะคะ โดยทีมแรกทีมน้องแพรนะคะ ก็ประจำอยู่ที่ ท่าเรือน้ำลึกนะคะ อยู่ที่บางสะพานนะคะ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะคะ ก็คือทีมของเบลเนี่ยก็ประจำอยู่ที่มูลนิธิสว่างราษฎร์ศรัทธาธรรมสถานนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ภาพที่ลูกเพจได้เห็นเนี่ยก็เป็นรถของมูลนิธินะคะ ได้มีการนำร่างของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งร่างนะคะ ที่ เมื่อเช้านี้ที่เราบอกว่าเมื่อคืนนี้เจออีก2ร่างนะคะ ตอน2ทุ่มนะคะ ก็ร่างแรกเนี่ยมาตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลไปแล้วนะคะ แล้วก็ร่างที่2เนี่ยก็เพิ่งขึ้นฝั่งมาได้นะคะ ก็ นำขึ้นรถของมูลนิธิค่ะ เพื่อที่จะมาตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะคะ เพื่อที่จะรอการยืนยันค่ะว่า ร่างที่พบเนี่ยเป็นใครนะคะ
แต่อีก1 ใน 3นั้นนะยังไม่ยืนยันว่าเป็นผู้ต้องหา
ก็เดี๋ยวทั้งหมดนะคะจะต้องรอการยืนยันอัตลักษณ์บุคคลอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมถึงในวันนี้ที่มีรายงานล่าสุดนะคะ ว่ามีพบเพิ่มอีก2ร่างนะคะ ก็เป็นในบริเวณของ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ ก็อันนี้เป็นในส่วนที่ประมงชุมพรเนี่ยเป็นผู้พบนะคะ แล้วก็อีกรายนึงเนี่ยเป็น ทางเรือหลวงนเรศวรนะคะ ได้พบนะคะ ก็เดี๋ยวอีก2รายที่พบล่าสุดเนี่ย อันนี้ขออนุญาตยังไม่ ยืนยันนะคะว่าเป็นเคสของเรือหลวงสุโขทัยหรือไม่นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะรอให้ทางท่านผบ.กองทัพเรือนะคะ เป็นผู้แถลงยืนยันความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เคสล่าสุดที่พบว่าเป็นเคสดำนะคะ แล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดณขณะนี้นะคะ ก็มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะว่าเดี๋ยวสักช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ หรือภายในวันนี้นะคะ ก็นิติเวชตำรวจนะคะ จากกรุงเทพเนี่ยก็จะมาถึงที่มูลนิธิค่ะ แล้วก็จะมาตั้งศูนย์บัญชาการนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการปิดศูนย์ไปแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยท่านรองผบ.ตร.นะคะท่านสุรเชษฐ์หักพานนะคะก็ได้มีคำสั่งให้กลับมาเปิดศูนย์บัญชาการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยจะตั้งอยู่ที่มูลนิธิสว่างเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมาตั้งในช่วงเย็นนะคะก็คาดว่าเวลาน่าจะ ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะประมาณนี้ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะที่จะมีการตั้งศูนย์ ก็เราจะอยู่แค่บริเวณด้านนอกตรงนี้นะคะไม่ได้เข้าไปที่ด้านในค่ะ เพราะคาดว่าทางด้านในอาจจะมีการเตรียมการแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเบื้องต้นความคืบหน้านะคะจากการค้นหากำลังพลสูญหายค่ะเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลนะคะก็ในวันนี้เนี่ยได้มีการปรับแผนในการค้นหาค่ะไม่ว่าจะเป็นการส่งทีมนักประดาน้ำค้นหาใต้เรือนะคะรวมถึงใช้อากาศยานบินลาดตระเวนนะคะแล้วก็ รวมถึงยังมีการใช้เรือเนี่ยนะคะออกลาดตระเวนตามแนวตลอดชายฝั่งนะคะที่คาดว่าจะมีวัตถุนะคะลอยไปติดนะคะก็ในวันนี้ในช่วงเวลาสักประมาณ ช่วงบ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสองเนี่ยก็มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ว่าพบ2ร่างนะคะแต่ว่า2ร่างนี้ก็อยู่ระหว่างการนำขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะก็มีการเตรียมเปิดศูนย์ปฏิบัติการนะคะ พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะคะ ก็คาดว่าจะ ตรวจเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ก็โดยจะมีทีมแพทย์นิติเวชค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ค่ะจะเดินทางลงมายังพื้นที่นี้นะคะมาถึงที่นี่นะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะมีการดำเนินการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ร่างของผู้เสียชีวิตค่ะ โดยขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็จะดำเนินการเช่นเดียวกันกับก่อนหน้านี้นะคะที่เคยมีมานะคะซึ่งก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับญาติรวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะรวมถึงเป็นความรวดเร็วในการตรวจพิสูจน์ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ลูกเพจสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆนะคะ ได้ที่หน้าเพจอีจันนะคะ รวมถึงยังสามารถติดตามภารกิจการค้นหากำลังพลที่สูญหายได้ที่หน้าเพจอีจันเช่นกันค่ะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเราส่งทั้ง2ทีมลงมาประจำนะคะ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เพื่อติดตามภารกิจในการค้นหากำลังพลที่สูญหายที่ยังเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ขอให้ ปาฏิหาริย์เนี่ยมีจริงนะคะ แล้วสำหรับผู้เสียชีวิตที่ยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของกำลังพลที่จากไปด้วยนะคะ